สวัสดีครับ พวกผมมาจากทีมระบบปฏิบัติการเลี้ยงแกะเพื่อผลิตพลาสมาคุณภาพสูงจากเลือดสำหรับกระบวนการตรวจเชื้อโรคทางการแพทย์ มาจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนครับ
แกะเป็นสัตว์กระเพาะรวมที่มีขนาดเล็กและเลี้ยงง่าย การเลี้ยงแกะในประเทศไทยส่วนใหญ่เพื่อบริโภคเนื้อ พบในเขตภาคใต้ของประเทศ แต่ปัจจุบันเริ่มมีการเลี้ยงเพื่อธุรกิจเชิงท่องเที่ยว เช่น การเลี้ยงแกะภายในรีสอร์ท ซึ่งสามารถเพิ่มรายได้ให้กับผู้เลี้ยงมากขึ้น ผลิตภัณฑ์จากแกะที่สามารถสร้างรายได้มีมากมาย ได้แก่ เนื้อแกะ โดยเฉพาะเนื้อลูกแกะ มีราคาสูงและมีประโยชน์ต่อสุขภาพของผู้บริโภค เพราะมีโปรตีนและวิตามินที่สำคัญหลายชนิด ส่วนขนแกะสามารถนำมาทำเป็นไหมพรมสำหรับทำเป็นเครื่องนุ่งห่มได้ ด้านวิทยาศาสตร์และการแพทย์ ได้ใช้แกะเป็นต้นแบบในการศึกษาโรค และใช้ในการวิจัยด้านเซลล์ต้นแบบ นอกจากนี้ เลือดแกะสามารถนำมาทำอาหารเลี้ยงเชื้อสำหรับแบคทีเรีย และผลิตแอนติบอดีเพื่อใช้ทางการแพทย์
การเจาะเลือดแกะสำหรับการนำไปตรวจโรค สามารถเจาะผ่านทางเส้นเลือดดำใหญ่บริเวณคอ โดยทำการบังคับแกะให้อยู่ในท่าที่ถูกต้อง คือจับให้คอตั้งตรง ส่วนหัวแหงนหน้าขึ้น ทำความสะอาดบริเวณที่จะเจาะด้วยแอลกอฮอล์ แล้วใช้มือกดให้เส้นเลือดดำโผล่ขึ้นมา จากนั้นแทงเข็มขนานไปกับเส้นเลือด ก็จะสามารถเจาะเลือดนำไปส่งตรวจโรคต่างๆได้
แต่อย่างไรก็ตามในการเจาะเลือดแกะในปัจจุบัน ยังคงเป็นการใช้คนในการเจาะ ซึ่งมีโอกาสที่จะมีการปนเปื้อนของจุลินทรีย์ในเลือดแกะ รวมทั้งมีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุกับผู้เจาะเลือดได้ ดังนั้นทางคณะวิจัยจึงได้สร้างระบบปฏิบัติการเพาะเลี้ยงแกะเพื่อผลิตพลาสมาคุณภาพสูงจากเลือดสำหรับใช้ในกระบวนการตรวจเชื้อโรคทางการแพทย์ เพื่อลดการปนเปื้อนที่อาจเกิดจากการทำงานของคน รวมทั้งอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในกระบวนการเจาะเลือดแกะ
ระบบปฏิบัติการเลี้ยงแกะเพื่อผลิตพลาสมาคุณภาพสูงจากเลือดสำหรับกระบวนการการตรวจเชื้อโรคทางการแพทย์ โดยมีหลักการดังต่อไปนี้ 1. เมื่อแกะขึ้นไปอยู่ในระบบที่กำหนดเครื่องจะทำการยกตัวแกะขึ้นให้เท้าอยู่เหนือพื้น 2. จากนั้นเครื่องล็อกคอและเครื่องบีบตัวแกะจะทำการยื่นออกมาเพื่อล็อกคอแกะและบีบตัวแกะให้อยู่กับที่ 3. แขนกลจะยื่นออกมาจากกล้องอินฟราเรดจะทำการตรวจหาเส้นเลือด 4. แขนกลจะทำการเจาะเลือด 5. เมื่อการเจาะเลือดเสร็จสิ้นแขนกลจะทำการฉีดสารอาหารเสริมธาตุเหล็กและโคบอลต์ 6. ที่ล็อกคอที่บีบตัวและที่ยกตัวจะค่อยๆคลายตัวตามลำดับ จึงปล่อยตัวแกะไป จุดเด่นนะครับ 1. ทำงานได้นานและมีความแม่นยำ 2. มีความสะอาดมากกว่าการใช้บุคลากร 3. ไม่ต้องเสียเวลาในการฝึกบุคลากรในการเจาะเลือด